สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาดูพืชผัก ของกินได้ที่เราจะมีกินได้ตลอดปีตลอดไปนะคะ นี่คือหน่อไม้ของ ไผ่ลืมแล้งนะคะ หรือว่าไผ่กิมซุงนะคะ ตอนนี้ก็ออกหน่อมาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ ขุดเอาไปส่งให้ลูกนะคะ วันนี้ หน่อนี้สูงขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เป็นกระเจี๊ยบเขียวโบราณนะคะ ไม่ใช่กระเจี๊ยบเขียวรุ่นใหม่นะคะ ต้นกำลังอ่อนอ่อนสวยๆเลยนะคะ อันนี้ขึ้นเองนะคะ คือ <coughs> ต้นเก่าเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีเมล็ดอยู่ เขาก็เลยขึ้นนะคะ ฝนตก งามดีจังเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะคัดเอาต้นที่สวยๆไว้นะคะ นอกนั้นเราก็จะต้อง ถอนทิ้ง เพื่อให้ต้นเขาจะได้ใหญ่มีพุ่มนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นข่า ที่บาลังพยอมได้ไปเอามาจาก บ้านเที่ยงทองนะคะ เอามาปลูกที่นี่เมื่อก่อนนี้ปลูกเยอะนะคะ แต่มีปัญหาตรงที่ว่าพอข่าออกดอกแล้ว เขาจะยุบตายทั้งกอนะคะ ก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ แต่ที่บ้านที่ยังทองไม่เห็นเป็นไรออกดอกก็ ยิ่งแตกกอใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้กะเพราควายที่ <coughs> เพาะเม็ดขึ้นมานะคะ ก็โตแล้วนะคะ ลงดินได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะละกอที่เพาะพันธุ์ไว้นะคะ ก็รอการปลูกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือ ม่วงกับมะเขือขาวนะคะ เป็นมะเขือกรอบของน้อยทำสวนที่ใส่ถุง กระสอบข้าวสารนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะ ที่ชำไว้เพื่อรอการลงปลูกข้างนอก ในสวนป่านะคะ ก็ปลูกปลูกไว้ให้ทั่วๆนะคะ ก็พอดีเลย มี เอฟ ซี สั่งมานะคะ ว่าเขาปลูกปลูกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นเป็นปัญหาอะไร บาลังพยองก็เคยส่งไปให้เขาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เขาบอกว่าตายหมดแล้ว เขาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ อันนี้บาลังพยองก็ว่าคงจะมีปัญหาจากเรื่องดินแน่ๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่า ต้นแม่เขา อยู่ดีๆก็แห้งยุบไปเฉยเลยนะคะ เริ่มมีเม็ดแล้วนะคะ อันนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชบาเมเปิ้ล ไม้ใบสวยนะคะ ว่าจะขยายพันธุ์ก็ยังยังไม่มีเวลาเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบกินยอดนะคะ ไม่ใช่กระไม่ใช่กระเจี๊ยบแดงกินลูกนะคะ ก็เป็นในวงเดียวกันกับชบาเมเปิลนะคะ ใบเขานี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาจะคล้ายกันเลยนะคะ ลักษณะคล้ายกันแต่คนละสีนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับได้แถมกินได้ด้วยนะคะ จะมีรสเปรี้ยว ใส่ต้มไก่อร่อยมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น โอ้โห มีมีหนอนอีกแล้ว เพียบเลย เพียบเลย แล้วจะเหลือไหมเนี่ย พอใบจะฟื้นสักหน่อยหนึ่งก็มีหนอนลงอีกแล้วนะคะ ก็เป็นมะนาวเพาะเม็ดนะคะ เป็นมะนาวโบราณเพาะเม็ด ก็เดี๋ยวจะย้ายลงปลูก เดี๋ยวรอให้ว่างๆอีกนิดนึง อันนี้ก็เป็นมะกรูดนะคะ ที่จะไปปลูกใหม่ เพิ่มเพิ่มพื้นที่นะคะ เห็นสีหวานๆผ่านมานี่อดไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ผ่านมาเจอดอกหอมๆแบบนี้ก็อดแวะไม่ได้นะคะ หอมมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ตอนนี้ก็มะเขือพวงเริ่มมีปัญหานะคะ เพี้ยแป้งลงนะคะ ว่าจะเอาน้ำหมักมาฉีดก็ยังเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นกล้วยงาช้างนะคะ เป็นกล้วยงาช้างของเฮียป๋องนะคะ เฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ ตอนนี้ต้นโตใหญ่สูงสุดหัวยื่นมือแล้วนะคะ ใบเริ่มหายด่างแล้วนะคะ ลำต้นก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เมื่อวานนี้ก็เข้ามาหวดนะคะ ก็มาเจอผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนานะคะ ก็ว่าเดี๋ยวจะมาถกเถาเอาไปชำนะคะ เพื่อการปลูกได้กินนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชมพู่นะคะ ชมพู่เพชรน้ำผึ้งนะคะ ก็ที่ใครสั่งจองกิ่งไว้ก็รอสักนิดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกลงดินนะคะ กองามมากนะคะ สูงมากนะคะ สูงแค่อกแล้วนะคะสำหรับต้นของเขาแล้วก็ใบของเขานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักเสี้ยนนะคะ ตอนนี้เขาเริ่ม มีเมล็ดแก่แล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องมาเก็บนะคะเพื่อการไปเพาะแล้วก็เก็บมาไว้ดองผักเสี้ยนนะคะ อร่อยมากนะคะผักเสี้ยนดอง ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะเขือคางกบนะคะอันนี้มีต้นเดียวแต่ กินได้ตลอดนะคะอันนี้เก็บไปเมื่อวานนะคะเก็บส่งไปให้ลูกสาวนะคะ ได้ไปครึ่งกิโลกว่าๆนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็ติดดกแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรเลยนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะคะอันนี้ กำลังออกดอกพลึบเลยนะคะ ก็คือใช้ น้ำซาวข้าวอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ยังมีลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระเพราควายนะคะ โหระพาแล้วก็ต้นแมงลักนะคะ ที่ได้ปักชำนะคะตอนนี้เขาโตแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้นของก้ามปูนะคะที่บ้านไร่วังพยอมได้เพาะเม็ดนะคะ เม็ดไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะบางต้นก็บางถุงก็จะได้สองต้นบางถุงก็จะได้ต้นเดียวนะคะบางถุงก็ต้นไม่สวยบางถุงไม่ขึ้นเลยนะคะ ขนาดใส่สองเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผลงานที่เพาะไว้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ